หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสวนทุเรียนโฉนดจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ พิกัดอยู่ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีมาฝากไว้ให้พิจารณาอีกแปลงค่ะ มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ ราคายกแปลงขายอยู่ที่ สองร้อย ล้านบาท เป็นทุเรียนต้นคู่จำนวน สามพัน ต้น อายุต้นเข้าปีที่สี่ พร้อมให้ผลผลิตในไม่ช้านี้ค่ะ เจ้าของขายพร้อมเครื่องจักรและอุปกรณ์การเกษตร พร้อมทั้งคนงานดูแลสวนคุณภาพ เครื่องจักรและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีอาทิเช่น หม้อแปลงไฟฟ้าส่วนตัว สอง ลูก กระแสไฟ สาม เฟส มอเตอร์ สิบห้า แรง สอง ตัว รถไถ รถเทรลเลอร์ แอร์บัส สาม ตัว รถตัดหญ้า สอง คัน พร้อมทั้งโกดังและบ้านพักคนงาน ในแปลงมีระบบน้ำบ่อบาดาล ห้า ลูก พร้อมระบบโซลาร์เซลล์ สระน้ำ สอง ลูก รวม ยี่สิบ ไร่สนใจนัดชมได้ทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับนายทุนทุกท่านค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง ค่ะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมแปลงใหม่ๆ ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ